สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป ครับ พระพุทธสันโธครับ หลวงปู่รอดวัด หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะครับ หลวงปู่รอดวัด บางน้ำวนนะครับ ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ ครับเรามาเริ่มต้นนะครับ ครับนี่ครับพุทธลักษณะท่านต้องจำให้แม่นๆนะครับ ห่วงหูนี่เขาเว้านะครับ เขาเป็นในแม่พิมพ์นะครับ ทุกองค์ครับหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ หน้าปากเตอๆตาเตอๆครับเห็นไหมครับ ครับตัวคำว่าวัดวังน้ำวนนี่เขาจะขยื่นเล็กน้อยนะครับ มีรอยขยื่นนะครับ ครับเป็นในแม่พิมพ์นะครับ ดูและชมครับพุทธลักษณะครับ รัศมีท่านเห็นไหมครับนี่ครับเสี้ยนปั๊มครับ ครับเป็นอย่างนี้ครับหนังสือก็จะเป็นแท่งๆนะครับ เป็นระเบียบครับพุทธสันโธครับงานแซยิด 2477 ครับ เป็นงานวันเกิดของท่านนะครับวันเขาเรียกเหรียญแซยิดครับ มันมีทั้งเหรียญหล่อโบราณด้วยนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับแล้วก็นี่เป็นเหรียญปั๊มครับ เหรียญปั๊มครับท่านสังเกตดีนะครับตัวนี้หนังสือตัวนี้เขาจะขยื่นเล็กน้อยนะครับ ดูครับรัศมีต้องมีนะครับเหรียญปั๊มอย่าให้ปล่อยให้ทื่อๆนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังต้องพิจารณาดีๆนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ ครับหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนี่ครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เหรียญก๊อปเหรียญเก๊ก็มีเยอะนะครับ ครับผมเจอบ่อยอยู่ครับเจอครับ แต่ไม่ได้ถ่ายทำครับเพราะมันดูรู้ครับ นี่ครับตรงเอวตรงนี้ครับเส้นเนื้อตรงนี้นี่ครับ ทิวตรงนี้เขาจะปิ้นนะครับ นี่ครับทิวตรงนี้ครับท่านดูดีๆนะครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับมันจะปิ้นเนื้อมันเนื้อจะปิ้นเล็กน้อยครับรอยกระแทกลงครับแล้วเนื้อมันปิ้นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับคือหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ งานแซยิดครับพุทธสันโธครับ เขาเขียนบอกไว้อยู่กับงานแซยิดครับพ.ศ. 2477 ครับ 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 มันก็ 80-90 ปีแล้วครับดูและชมครับชมได้ครับเหรียญต้องเป็นสีกาแฟนะครับสีน้ำกาแฟนะครับ ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับเหรียญนี่ครับมันมีก๊อปมีเกินนะครับมีเก๊นะครับนี่ครับ เส้นตรงนี้ครับเขาจะปิ้นเล็กน้อยนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ชัดๆให้ท่านดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ รอยมันจะปิ้นนะครับ หนังสือนี่เขาจะกระเยื่อนเล็กน้อยครับเห็นไหมครับ รอยซ้อนครับ ครับหนังสือจะเป็นแท่งนะครับดูดีๆนะครับ ครับ พิจารณาดีๆนะครับพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ เพราะเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ต้องอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ในร่องนี้ครับ ในร่องแขนนี่ครับจักแร้นี่ครับ ข้างล่างนี่ครับเห็นไหมครับทิวขอบครับ ท่านเห็นไหมครับผมถ่ายทำชัดๆนะครับ ให้ท่านดูครับมันจะปิ้นขึ้นมานะครับ พเยอขึ้นมาเล็กน้อยครับดูครับรัศมีเสี้ยนต่างๆครับ ท่านต้องดูอย่างเข้าใจและพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับท่านจึงจะได้เหรียญแท้นะครับ เพราะเหรียญนี้มันมีของฝีมือครับ ดูครับหน้าตานี่ครับต้องดูนะครับ ความชัดธรรมชาติของเหรียญท่านเลยให้บวมเบอร์นะครับ ครับ เหรียญนี้มันก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ ครับดูครับ แต่มันก็ยังทำไม่เหมือน 100% นะครับ มันจับได้อยู่ดีแหละครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับ ครับวัดวังน้ำวนครับหน้าตานี่ครับหูตาปากจมูกท่านต้องดูนะครับ ห่วงหูนี่ก็มีความสำคัญนะครับ ท่านต้องดูรอยเสี้ยนรอยนี่ครับรอยตะกาวนี่ครับ ดูพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ จึงจะได้พระแท้ครับอย่าชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีราคาอยู่นะครับ ครับชมและพิจารณาครับเพราะปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ปี 3536 มานี่มันมีเทคโนโลยีเข้ามาครับ ครับ มันมียางซิลิโคนเข้ามาครับมันก๊อปได้เหมือนครับสมัยก่อนมันก๊อปไม่ได้ครับมันไม่เหมือนครับแกะยังไงก็ไม่เหมือนครับเพี้ยนมากครับ แต่สมัยนี้มันเทคโนโลยีมันก็ดีครับ แต่มันดีในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับถ้าก๊อปนะครับ ครับ ถ้าดีในทางที่สุจริตมันก็ดีครับ ท่านได้ชมได้ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับนี่หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับต้องเหรียญอย่างนี้เท่านั้นนะครับถึงจะแท้ครับ ชมไปด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันครับ นี่ครับ หูตาปากจมูกท่านต้องดูนะห่วงหูก็ต้องดูนะครับขอบเขาจะเป็นสองขอบนะครับ ครับอย่าให้ล้มนะครับขอบนี้ครับ สำคัญอย่าให้ล้มนะครับ ลองดูครับ ของถอดของเก๊มันก็จะผิดแปลกแตกต่างเลยครับ มันมีพิรุธอยู่ครับถ้าเคยเห็นท่านพิจารณาเหรียญนี้ดีๆแล้วท่านจะรู้ได้เลยครับ ครับพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับริ้วรอยจีวรต่างๆท่านต้องดูด้วยนะครับ เส้นตะกาวต่างๆนี่ต้องดูครับดูให้ละเอียดนะครับ มันจะไม่เรียบตึงนะครับไม่บวมเบอร์นะครับ เหรียญถอดเขาจะเบอร์นะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับพ.ศ. 2477 ครับเป็นเหรียญพุทธสันโธครับงานแซยิดท่านก็เขียนไว้อยู่ในเหรียญอยู่แล้วครับ วัดบางน้ำวนท่านก็เขียนเอาไว้อยู่แล้วครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ผมจะไม่ทำมากนานมากหรอกครับประมาณ10 นาทีนิดหน่อยครับ ครับประมาณครับโดยประมาณครับท่านต้องชมอย่าฟังและพิจารณาดีๆนะครับ เหรียญอย่าเพิ่งประมาทนะครับมันมีทั้งเหรียญปั๊มเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อโบราณเนี่ยมันจะแก้ยากกว่าเหรียญปั๊มอย่างนี้นะครับ เพราะเหรียญนี้ไม่มีรายละเอียดเยอะครับมันชัดเจนครับ มันก็อาจจะถอดได้ง่ายอยู่ครับ แต่ก็พึงระวังนะครับ พึงระวังนะครับ ธรรมชาติของเหรียญตัวหนังสือจะเป็นแท่งๆนี้ครับ ต้องจำทุกจุดของท่านนะครับท่านจะตั้งตัวควรสังเกตของท่านเองด้วยนะครับ ครับห่วงหูนี่อย่าประมาทนะครับ ของเทียมแหลกเขาก็ทำได้ใกล้เคียงอยู่ครับ แต่มันไม่เหมือนทีเดียวครับ ท่านต้องพิจารณาดีๆนะครับ จึงจะได้เหรียญแท้นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับนี่ครับเหรียญพุทธสันโธครับ งานแซยิดครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังไม่มีอะไรมากครับ หลังเรียบครับ ธรรมชาติของเหรียญท่านต้องดูด้วยนะครับ การตัดปิ้น การปิ้นนี่ครับ เหรียญครับ อย่าให้มันย่อมันเล็กนะครับ ครับ ถ้าสงสัยเอาเหรียญแท้เหรียญไม่สองเหรียญมาประกบกันเลยครับ ครับ เห็นไหมครับ จิ๋วขอบเขาตัดมาจากข้างหน้ามาข้างหลังครับ ไม่มีสันขอบนะครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ความเป็นระเบียบต่างๆของเหรียญท่านต้องดูให้ครบถ้วนครับ จึงจะได้เหรียญแท้ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูครับ พิจารณาดีๆครับ ทุกอย่างมันมีเป็นตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็มีของถอดของเก๊ละครับ ครับ ชมฟังด้วยกันครับ พิจารณาครับ เนื้อหาสาระท่านลองดูให้ได้นะครับ อย่าเงาเงามันมันนะเบอร์เวอร์นะครับ ครับ ดูครับ เก็บเหรียญครับ เหรียญเขาปั๊มนะครับ แต่หลังเขาเรียบครับ มันก็เลียนแบบง่ายแหละครับ อย่างนี้ครับ แต่ขอบเหรียญนี่ต้องพึงระวังนะครับ การตัดนะครับ ท่านต้องดูครับ การปิ้นยังไงต้องดูพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ เหรียญนี้เขาก็ราคามีราคาอยู่นะครับ ผมหวังดีกับทุกท่านครับ ท่านอยากใช้วงจริงก็เชิญนะครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ สวนจตุจักรครับ ดูและชมครับ อยากชมองค์จริงมาชมได้นะครับ ผมมีของจริงอยู่ครับ มีหลายเหรียญอยู่ครับ ครับ เพราะสมัยก่อนไม่ได้แพงมากครับ เจอของแท้ก็เก็บแล้วครับ ตั้งแต่ปี 3536 ผมก็ไม่ได้เก็บแล้วครับ เพราะของมันหมดไปจากตลาดแล้วครับ ครับ ดูแลจะชมอย่างเข้าใจครับ มันจึงมีเหรียญเก๊เหรียญก๊อปออกมานะครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจนะครับ มาดูด้านข้างครับ นี่ครับ ขอบเหรียญท่านต้องดูด้วยนะครับ ก็ดูครับพิจารณาเป็นโดยองค์รวมโดยรวมครับ ให้เป็นข้อพิจารณาครับ สังเกตดีๆนะครับ ครับ นี่ครับเราตัดอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็เพิ่งควรสังเกตอยู่แหละครับ แต่มันก็เป็นไม่เป็นข้อยุติที่ 100% ครับ เพราะเขาไม่ได้ตัดเหรียญเดียวไม่ปั๊มเหรียญเดียวครับ ดูและชมมาเข้าใจครับ จะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูให้พิจารณาครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ มันแค่ข้อควรพอสมควรเป็นข้อควรสังเกตที่พอพึงจะ สังเกตได้อยู่นะครับ ครับ ครับ เด่นๆเขาก็ทำนะครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้องดูอย่างนี้ครับ อย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ ท่านต้องดูให้เข้าใจด้วยตัวท่านเองครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับชมไปด้วยกันครับ สิ่งที่เราแอบแฝงอยู่เรายังไม่รู้ยังอยู่เยอะนะครับ มากมายก่ายกองครับ ครับพอสังเขปแล้วครับมาชมด้านหน้าต่อนะครับ ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังพิจารณานะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้นะครับ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ให้ปล่อยวางไว้ครับ ครับ ครับถ้าใครมีอย่างนี้ก็ของใครก็แท้นะครับ ตามความเข้าใจส่วนตัวผมนะครับ อย่างนี้จะแท้ 100% ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ต้องเป็นระเบียบนะครับ ดูดีๆนะครับ เหรียญที่มันถอดไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ ครับ แต่มันรายละเอียดมันจะไม่ครบถ้วนนะครับ การถอดก็คือการถอดครับก๊อปนะครับ ครับถอดพิมพ์หรือก๊อปนะครับเหรียญเก๊นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับพุทธสันโธครับ งานแซยิดครับ2477ครับ หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนครับ เป็นเหรียญโด่งดังอยู่นะครับ ครับ เหรียญหล่อก็มีนะครับหล่อแบบโบราณครับแบบเทหล่อเบ้าประกบนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ อยากชมองค์จริงเชิญครับอยู่ที่ตึกแดงครับชั้น2ครับ ห้อง164171ครับ มีของจริงให้ชมอยู่ครับ อยากชมมาชมนะครับอยากจะเป็นเจ้าของก็เชิญนะครับ มาคุยกันนะครับราคาไม่มีราคาตายตัวหรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับพิจารณาด้วยครับ พิจารณาให้ดีๆครับ ครับ ถ้าท่านจะเข้าใจได้ตัวท่านเองครับ ครับอย่าไว้ใจทางวางใจคนครับ ครับ ครับเป็นข้อควรสังเกตของผมนะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมจะไม่เจาะจงว่าใครล่ะครับใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ คิดดีทำดีใจก็มีสุขแล้วครับ ครับ ให้ทุกข์แก่เขาทุกข์นั้นก็ถึงตนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมพูดโดยรวมนะครับเป็นข้อควรสังเกตให้ท่านพิจารณานะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย มันใช่หรือไม่หรือควรจะพิจารณาหรือไม่ถ้าไม่ใช่ให้ปล่อยวางนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์ผมนะครับ ครับอย่างนี้ครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จะลงครับสวัสดีครับ